สวัสดีครับ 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 <laughs> มานี่ ย่างมานี่ มาแล้ว ย่างมา มานี่แหม มาแล้ว มานี่ มานี่ แหม แหม ใหญ่เติบแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่ผ่านไปเดือน 2 เดือนครับ ตั้งแต่พุ้นละที่มาถ่ายให้เบิ่งช่วงแรกๆ นั่นนะครับ ตัวนี้ก็ใหญ่แล้ว เบิ่งแม่เพิ่นติครับนี่ บ่แม่นท้องอีกก็บ่จัก เพิ่นอ้วนว่าซั่น นี่ครับ มา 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 มานี่ มานี่ มันตื่นครับนี่ บ่กล้าเข้าใกล้ ย้านหมา นี่หมาตัวนี้ก็เห่าฮ้องๆ อยู่นี่ มา เข้ามา เร็ว เข้ามา มานี่ <laughs> ครับ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังกินหญ้าอยู่ คือสิกินอิ่มแล้วล่ะ กินนมอิ่มแล้ว แม่เพิ่นก็กินหญ้าอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกฝั่งทางหนึ่งครับ นี่ครับ สามตัวนี่ก็กำลังกินหญ้าคือกันครับนี่ อยู่คนละมุมคนละแกครับ คอกควายเฮ็ดไว้อย่างใหญ่เลยครับนี่ โอ้ย มุงสังกะสีอย่างดีครับ นี่ มา มา นี่หลาน้อย <laughs> พุ้นน่ะ กินหญ้าดีขนาดครับ ช่วงนี้ก็เข้าหน้านา เฮ็ดนาแล้วก็บ่มีหม่องล่ามแล้วครับ ล่ามไว้แต่อยู่ในคอกนี่แหละ ป๊าด แม่มาอ้วนคักแท้ พุ้นน่ะ ท้องบักใหญ่เลย นี่ นี่ก็จะแม่นเห่า เห่าดี นี่ครับ กองหญ้าก็กองใหญ่เติบครับ เกี่ยวมาไว้หลายเติบอยู่ พุ้นละ นี่ครับ อันนี้สวนปลูกผักครับนี่ สวนนั่นฟักทองเลยครับ หรือว่าบักอึครับ ป๊าด อย่างงามเลยครับพี่น้อง เบิ่งแหน่ ใบมีแต่ใบใหญ่ๆ ครับ แต่ว่าหญ้าก็รกหลาย <laughs> ป๊าด บักอึแหม งามขนาดเลย พุ้นละครับ ทางพุ้นข้าวโพดครับนี่ ข้าวโพดก็เริ่มเป็นฝักแล้วครับ โอ้ กำลังเริ่มน้อยๆ ครับ บ่ทันได้เต็มที่ดอก นี่ครับ สวน รีวิวสวนครับ เพื่อมีพี่น้อง FC อยากเบิ่งครับ นี่ก็สวนผักของเฮา ก็ปลูกผักหลายอย่างครับ มีบักถั่ว บักอันแตงครับนี่ แตงก็บ่งามดอกครับนี่ มีแต่หญ้าปกคลุมเบิดแล้ว มา มาเร็ว มา ย่างมา ขยับมา ขยับมาเร็ว เร็ว เร็ว จับแน่ นั่น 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 เออ เออ ฮะ มา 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 แข้วออก แข้วเกิดแล้ว สองเหลี่ยม <laughs> มา มันตื่นครับ บ่ค่อยเข้าใกล้ครับ โอ้ ผู้แม่เพิ่นจะแม่นกินหญ้าดีไว้ มา เร็ว นี่ แหม ย่างมา ย่างมา มาเร็ว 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 แอะ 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 <laughs> พู้นแหละแม่เพิ่นหวงลูกเพิ่นน่ะ นะครับ สิกินนมแล้วครับบัดนี้ หิวนมแล้ว ผู้แม่เพิ่นก็บ่ให้กินเด้ เพิ่นหวง เพิ่นกำลังกินหญ้าอยู่ ให้ลูกกินนมก่อน ให้ลูกกินนมแหน่ <laughs> เอ้า เอ้า เฮ็ดหยังทางพุ้น เอ้า <laughs> คัน แหม ถูหน้าถูหลังแล้ว แล้วมันเขาแหลมขนาดโค้ง เนี่ยพี่น้อง เขาโค้งขนาดเลย เนี่ย เอาเลย ซนมาเลย ซนบักจิรอเลย แหม ครับ บรรยากาศรอบๆ สวนครับ มีอยู่นาไฮ่หนึ่งครับ อันมันข้าวบ่เกิดครับ ตัวนี้ก็เพิ่นดำเอาครับนี่ นี่ตัวนี้ก็กำลังดำนาอยู่ครับ สู้แดดเลยครับนี่ แดดก็ฮ้อนครับ นี่แหละ ชีวิตชาวนาครับ หว่านข้าวมันบ่เกิด อันน้ำมันท่วม โอ้ แต่ว่าไฮ่นี่นี่ พู้นนะครับ <laughs> เขียวงามขนาดครับนี่ เกิดดีแฮง เบิ่งดิพี่น้อง ป๊าด แม่นเบิดเลยครับนี่ เขียวๆ นี่ พู้นน่ะ งามขนาดเลย น้ำก็เต็มไฮ่นาอยู่ โอ้ สุดยอดเลยครับไฮ่นี่ พู้นน่ะ สุดหูสุดตาครับ ทุ่งนาข้างๆ สวนครับ นาเลาะสวน ครับ เกี่ยวมาไว้กะกระสอบหนึ่งนี่คราวเดียวได้ครับ ฮอดบ่อิ่มซ้ำดอกนี่ คราวเดียวก็กินเบิดแล้วนะครับ ตัดไว้ ตัดหญ้าไว้ นี่แหละครับ สวนก็อยู่จั่งซี้แหละครับ สวนนอกท่ง บรรยากาศสวนก็หม่องนี้ก็เป็นลานกว้างนะครับ นี่เป็นลาน เป็นเดิ่นกว้าง บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับ นี่ก็มีแต่ตากข้าวครับ <laughs> เวลาเฮ็ดนาก็สิมาปูลานมาตากข้าวอยู่สวนนี่แหละครับ กว้างพอได้ตากอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีหล่าน้อยอีกจักหน่อยหนึ่งครับ <laughs> เพิ่นได้กินนมไปน้อนี่ แม่เพิ่นบ่ให้กินน่ะ นี่ขยับเข้ามาใกล้แล้ว แหว่ <laughs> กินนมไปลูก หึ ได้กินนมไป <coughs> ผู้แม่เพิ่นก็ตื่นดีๆ เอาให้ลูกกินนมแหน่ ครับ ฝากด้วยครับเด้อ ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้นะครับ ช่องอีสานบ้านเฮา Channel อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ครับ สนับสนุนช่องโดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง <laughs> เอ้า เพิ่นเห็นหมาแล้วเพิ่นตื่น เพิ่นสิไล่อะนะ เอามาแล้ว เออ มาแล้ว จับหน่อย <laughs> ไปแล้ว เอาครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ